สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เกียรติติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ มื้อนี้พามากู้ว่าวครับ ว่าวจุฬาถุงดำติดถุงดำตัวใหม่ของเฮาที่ผมถ่ายลงให้เบิ่งครั้งที่แล้วครับ พู้นครับว่าวเฮา พู้นครับว่าวเฮาอยู่สูงครับ เสียดายตอนเทสบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เพราะว่าลมมาช่วงค่ำแล้วครับ มืดแล้ว คันถ่ายก็คงสิบ่ได้อรรถรสในการเบิ่งครับ ผมก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่ว่าขึ้นบ่ยากครับ โยนสามสี่บาท บ่ได้ปรับเคราปรับหยังเลยครับ แต่ว่าปรับแต่หัว ขึ้นบาทแรกหนักหัวครับ เอาหัวลง ตูดหัวลงใหม่บาทที่สองก็หนักหัว บาทที่สามพอดีครับ บาทที่สามโยนขึ้นสักหัวลง ลมบ่ส่ง บาทที่สี่ขึ้นเลยครับ แต่ว่าบ่ได้ปรับเคราปรับเอียงอิหยังเลย แต่ว่ารู้สึกว่ามันมันเอียงไปทางซ้ายอยู่ครับหน่อยหนึ่ง ว่าวอยู่สูงสูงพู้นครับ ลมบ่ค่อยแรงครับ ใส่เชือกนี่ โอ้ บ่แม่นสี่ร้อยเมตรเลยบ่ บ่ต่ำกว่าสามร้อยเมตรขึ้นครับ เชือกยาวเลยว่าซั่นเถาะ นี่ซูมเข้าไปก็ยังเห็นน้อยน้อยครับ ว่าวจุฬาร้อยหกสิบห้าเซนของเรา ปีกร้อยหกสิบห้า อกกลางร้อยห้าสิบครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนกู้กันครับ เดี๋ยวสิสาวลงจับเคราสิได้บ่ แต่ว่าปีกแข็งทรงสิจับเครายากอยู่ครับ พู้นอยู่สูงเลยครับ คันบ่ซูมเข้าไปแทบบ่เห็นครับ ไป เราไปกู้กันเลยครับ ครับ มาฮอดหม้องผูกแล้วครับ มื้อนี้มาผูกไว้ใกล้ใกล้เรือนครับ มาผูกไว้หลังบ้านครับ บ่ได้ไปผูกพู้น ผูกหม้องเก่าอยู่พู้นครับ คันสาพู้น มื้อนี้ผูกไว้นี่ครับ ลมมันบ่ค่อยแรง คันมันตกย้านมันตกใส่หลังคาเรือนเขาเจ้าก็เลยมาผูกใกล้ใกล้ให้เชือกมันกายหมู่บ้านไปครับ ซอดแจ้งครับ ปล่อยมื้อแรกก็ซอดแจ้งเลยครับ อยู่ให้ซอดแจ้ง สนูก็ลั่นเบิดคืนครับ สนูปรับใหม่ โอ้ เสียงค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับสำหรับผม แต่ว่าคนอื่นก็คงสิบ่ได้ม่วนนำดอก ก็ขออภัยผู้ที่บ่มักเด้อครับ ก็เห็นใจเพิ่นอยู่ มาถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิมาดึงลงจับเคราลองเบิ่งครับ ว่าสิได้บ่ ไป
รถหลายหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เหลือแปดหรอ
เป็นตาข้างกกไม้เถอะล่ะ แก่สองเด้อล่ะ
อยู่ใช้
นี่ล่ะ
แล้วกับมีหูเยอะ
ครับ เอาลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ สภาพว่าวเฮาเหมือนเดิมครับ ถือว่าขึ้นบ่ยากครับ ผูกเข้าธรรมดาครับเด่น ผูกเข้าธรรมดาเอาครับ ข้างล่างคือกันครับ บ่ได้ปรับแต่งอิหยังเลยครับ ปรับเฉพาะหัว จุฬาสายแข็งของเราครับ ปีกแข็งครับ ปีกแข็งก็ดวงก่อน เยอะเลยครับ นี่ ซอดแจ้งครับ ครับ ผมก็กู้วาว เอาวาวลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ คันผู้ใดมักก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ